ดูดวงชาวราศีพฤษภ ปิดวาจาให้เงียบ รู้คนเดียวรางวัลที่1โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโบราณเขาว่าให้ปิดวาจาให้เงียบ นะครับผมรางวัลที่1รู้คนเดียว ครับผมบอกคนอื่นไม่ได้เดี๋ยวเลขหลุดเลขลอยเขาว่ากันอย่างนั้น แล้วก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศ พระผงไพลีพินาศวัดประวรนะครับผมศัตรูพังพินาศเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะพบติดตัวไว้การแก้คุณไสยมนต์ดำเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะโบราณโบราณเขาว่ากัน นะผมทักไลน์มาซันนี่4289แนะนำให้พบคู่กับเหรียญปางสะดุ้งมาร เอามารยังสะดุ้งนะผมพบติดตัวไว้นะผมสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีจะได้ไม่เข้ามาก้ำกาย นะผม250บาทเช่นเดียวกันเหรียญเก่านะจ๊ะทักไลน์มาซันนี่4289โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาใครๆก็รู้ว่า จะมีโชคมีลาภเนี่ยจะต้องปิดวาจาให้เงียบ นะผมเขาปิดวาจาเงียบเขาไม่พูดเยอะนะผมพูดเยอะเดี๋ยวมันหลุดนะผมพูดแล้วกระโตกกระตากสนุกสนานอย่างเงี้ยไม่ได้ เขาให้เงียบเอาไว้ นะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่ใช่บึ้งตึงให้ทำลื่นเริงสังสรรค์แต่ว่าไม่พูดถึงนั่นเอง โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ต้องมีเล่ห์เหลี่ยม เล่ห์กลเพทุบายกับสิ่งที่มองไม่เห็น ต้องใช้ทั้งเล่ห์ทั้งเหลี่ยมทั้งเล่ห์กลเพทุบายบางคนถึงขั้นกับกวาดไม้กวาดเข้าบ้านเลยนะ ผมไม่ให้กวาดนอกบ้านเดี๋ยวโชคลาภออกนอกบ้าน โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าบ้านนี้อุดมสมบูรณ์ดวงนี้อุดมสมบูรณ์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จ นะผมพฤษภบ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน นะผมได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นตกตำแหน่งเอมเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งสามเหรียญ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเลยใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นนับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ให้ประเพชรบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ Judgment เข้ามาในดวงชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นับจิตใจที่ห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมันถึงเวลาการที่จะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะผมการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา The High Priestess ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ครับผม The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค การจะได้ลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น นะผมดวงนี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาประเดประดังให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The Tower อาจจะทำให้ท่านอึดอัดรู้สึกตกต่ำรู้สึกย่ำแย่ อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ปัญหาต่างๆที่ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ต้องชิงไหวชิงพริบกับปีศาจหมู่มาร นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องชูให้เป็นรู้คนเดียวอย่าบอกใคร การพลิกเปลี่ยนแปรผันตำแหน่งยาจกมันมีแน่นอนคนเราในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขกับสิ่งที่ใช่ถือดาบตั้งขึ้นพร้อมที่จะกล้าได้กล้าเสียพร้อมที่จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดยิ่งใหญ่เกรียงไกรดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบดวงชะตาจะเปิดร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวย ครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านพระราชาตกตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันนะบ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงิน และความสัมพันธ์ เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองแม้ จะมีความท้าทายบ้างแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสที่น่าตื่นเต้นมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรในแต่ละด้าน ด้านการงาน โอกาสใหม่ และความก้าวหน้า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการก้าวกระโดดในอาชีพการงานของชาวราศีพฤษภดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานคุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะ และประสบการณ์ของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานโอกาสที่คุณรอคอยมานานอาจมาถึงในเดือนนี้อย่างไรก็ตามความสำเร็จ จะไม่มาโดยง่ายคุณจำเป็นต้องทุ่มเท และแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ ในที่ทำงานปัจจุบันคุณอาจได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น ผลงานที่ผ่านมาของคุณจะเป็นที่ประจักษ์และอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการขึ้นเงินเดือนอย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้อาจทำให้เกิดความอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงานบางคนคุณจึงควรระมัดระวังในการวางตัวและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนในที่ทำงาน ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางอย่างเกิดขึ้นเช่นงานที่ล่าช้าหรือปัญหาการสื่อสารกับทีมแต่ด้วยความอดทน และการจัดการที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ คุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือมีโอกาสในการลงทุน ที่มีศักยภาพอย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจใดๆเพราะการตัดสินใจในช่วงนี้อาจส่งผลกระทบในระยะยาว ด้านการเงินความมั่นคงและโอกาสการลงทุน ในด้านการเงินชาวราศีพฤษภจะพบกับความมั่นคงมากขึ้นในเดือนนี้รายได้ของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอาจมาจากการขึ้นเงินเดือนโบนัสหรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว การลงทุนในช่วงนี้อาจให้ผลตอบแทนที่ดี โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคงเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูง เพราะอาจมีความผันผวน ในตลาดการเงิน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายทางการแพทย์แต่ด้วยการจัดการที่ดีคุณจะสามารถรับมือกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้โดยไม่กระทบกับความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณ การจัดทำงบประมาณใหม่ หรือการหาวิธีประหยัดค่าใช้จ่ายจะช่วยให้คุณมีเงินเก็บมากขึ้น นอกจากนี้การศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุน หรือการวางแผนภาษีจะเป็นประโยชน์อย่างมากในระยะยาว ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นการได้รับเงินคืนภาษีหรือการได้รับมรดกที่ไม่คาดคิดเงินก้อนนี้อาจเป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นการลงทุนใหม่ หรือการชำระหนี้สินที่มีอยู่ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงนี้แม้ว่าคุณจะรู้สึกมั่นคงทางการเงินมากขึ้น แต่การรักษาวินัยทางการเงินยังคงเป็นสิ่งสำคัญการสร้างนิสัยการออมและการลงทุนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว โอกาสที่เข้ามาการเติบโตและการพัฒนาตนเอง เดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับการเติบโต และการพัฒนาตนเองของชาวราศีพฤษภคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมการฝึกอบรม หรือสัมมนาที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะในการทำงานของคุณการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในช่วงนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในอนาคต นอกจากนี้คุณอาจได้พบกับบุคคลสำคัญที่จะมีอิทธิพลต่อชีวิตและอาชีพของคุณอาจเป็นที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่คุณสนใจการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลเหล่านี้จะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณในอนาคต ในด้านส่วนตัวคุณอาจรู้สึกถึงแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ หรือโครงการส่วนตัวที่คุณฝันมานานนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความฝันให้เป็นจริงไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือการเรียนภาษาใหม่ หรือการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเอง อย่างไรก็ตามโอกาสเหล่านี้จะไม่มาหาคุณเองคุณต้องเปิดใจ และพร้อมที่จะรับความท้าทายใหม่ๆ การออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองอาจทำให้รู้สึกไม่สบายใจในตอนแรกแต่นี่คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเติบโตและพัฒนา ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางหรือศึกษาต่อต่างประเทศ แม้ว่าการตัดสินใจอาจไม่ง่ายแต่ประสบการณ์นี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อการพัฒนาตนเองและอาชีพของคุณในระยะยาว ด้านความรัก ความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีขึ้น ในด้านความรักเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณและคู่ของคุณจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น การสื่อสารระหว่างกันจะราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาที่ค้างคาใจมานานได้ ในช่วงต้นเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น แต่ด้วยความอดทนและการรับฟัง ซึ่งกันและกัน คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้การใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน เช่นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น